นะครับคลิปนี้ผมก็ยังอยู่ในเรื่องของ เทคนิคการอินทิเกรตโดยการแยกเป็นเศษส่วนย่อยนะครับ แต่ว่าจะมาเน้นตรงที่การแยกเศษส่วนย่อยก่อน ซึ่งการแยกเศษส่วนย่อยอ่ะมันจะมีการดูว่าแบ่งเป็นกี่ก้อนเนาะแล้วก็ถัดไปก็คือการหาค่าตัวแปรแล้วก็ค่อยอินทิเกรตโอเคครับตัวนี้ก็เรากำลังอยู่ในเรื่องของการหาค่าตัวแปรอยู่นะครับ การหาค่าตัวแปร โอเคนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมยกมาก็จะเป็นเอาเอามาจากอะไรครับ เอามาจากตัวอย่างที่ผมแยกเป็นก้อนๆให้นะครับ ตัวนี้ เอามานำเสนอต่อนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะ ก็จะเป็น ข้อสอบปี หกสิบ นะครับ ปี หกสิบอ่าดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าเวลาเจอโจทย์อย่างเงี้ยนะครับ เจอเจอเศษส่วนอย่างเงี้ยทำไมผมถึงแยกออกมาเป็นสองก้อนได้แบบนี้ ขอให้ย้อนกลับไปดู คลิปแรกๆที่ผมผมอธิบายไว้โอเคนะครับ อันนี้ผมก็จะมาต่อในการหาค่าเลย คือ step แรกอ่ะเราต้องแยกก่อนให้ได้รู้ว่ากี่ก้อน อันเนี้ยออกมาเป็นสองก้อนโอเคครับ แล้วก็ข้างบนเป็น a ข้างบนข้างตัวนี้ก็เป็น bx บวก c โอเคนะครับ กระบวนการถัดไปที่เรียกว่าการหาค่าตัวแปรผมก็จะเริ่มละนะครับ อ่าก็จะเริ่มแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับทำส่วนให้เท่ากัน x ลบหนึ่ง นี่ก็เป็น x กำลังสอง บวกสี่โอเคครับ a นะครับข้างบนตัวนี้ก็ต้องคูณด้วย x กำลังสองบวกสี่ ครับบวกด้วยตัวนี้ก็ต้องเป็น bx บวก c แล้วก็คูณด้วย x ลบหนึ่งโอเคนะครับ อ พอส่วนเท่ากันแล้วปุ๊บตัวเศษก็เลยต้องเท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็เลยส่งผลให้ตัวเศษคือ ห้า x กำลังสองลบ สาม x บวก สิบสาม ตัวเนี้ยนะครับ จะต้องเท่ากับ a คูณกับ x กำลังสองบวกสี่ แล้วก็บวกด้วยนะครับ b x บวกด้วย c นะครับ คูณกับ x ลบหนึ่งโอเคครับ กระบวนการถัดไปที่ผมเรียกว่าการหาค่าตัวแปรเนี่ยมันจะมีสองลักษณะคือหนึ่ง การตัดตัวแปร โอเคครับการตัดตัวแปรซึ่งเป็นที่นิยม เพราะว่ามันค่อนข้างจะคำนวณง่ายโอเคนะครับ ค่อนข้างจะคำนวณง่ายกับอีกอันหนึงก็คือการอะไร การเทียบสัมประสิทธิ์นะครับ ตัวนี้ผมก็จะนำการตัดตัวแปรมาใช้ลองดูนะครับ การตัดตัวแปรก็ไปมองที่ว่าเราสามารถจะจัดการตัวแปรอะไรทิ้งได้บ้าง ตัวเนี้ยถ้าผมแทน x เป็นหนึ่งปุ๊บตัวแปร b กับ c หายไปเลย โอเคครับผมก็แทน x เป็นหนึ่งดูนะครับ แทน x เป็นหนึ่ง แทน x เท่ากับหนึ่งลงไปในสมการครับ มันก็จะได้ห้าลบสามบวกด้วยสิบสาม โอเคนะครับ เท่ากับอะไรแทน x เป็นหนึ่งนะครับ แทน x เป็นหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเท่าไหร่หนึ่งบวกสี่ เนี่ย a ก็จะเท่ากับตัวนี้ก็หนึ่งบวกสี่ ห้า a โอเคครับ ตัวนี้ก็จะออกเป็นเท่าไหร่ครับ ตัวนี้จะเป็นสิบ สิบห้า ก็จะได้ครับ มันก็จะได้อะไร มันจะได้ สิบห้าเท่ากับ ห้า เอ โอเคครับ ก้อนนี้สังเกตครับ ก้อนนี้ผมไม่คิด เพราะว่าแทนปุ๊บมันเป็นศูนย์ก้อนนี้หมดไปเลย โอเคนะครับ ตัวนี้มันก็เลยจะได้ว่า เนี่ยนะครับ มันก็จะได้มาอย่างง่ายๆตัวหนึ่งละว่าจะได้ว่า A อ่ะต้องเท่ากับสามโอเคครับมานะครับตัวหนึ่ง A เป็นสามมาตัวนึงแล้ว ถัดไปก็ไปหา B กับ C ครับคราวนี้ กระบวนการถัดไปนะครับก็พยายามมองไปนึกถึงการกำจัดตัวแปรตัวอื่นอีกถ้าผมให้ ดูนะครับถ้าผมให้เอ่อ ถ้าผมให้ B ผมนะครับเอ่อถ้าผมให้ x ผมเป็น เป็นศูนย์ดูนะครับ b ผมก็จะหายไป โอเคนะครับแล้วผมก็จะเอา a มาใช้มันก็จะหา c ได้ โอเคนะครับดูนะผมก็แทน แทนนะครับแทน x เท่ากับศูนย์ บางคนนะสงสัยครับว่าแทนค่ารู้ได้ไงก็เนี่ยครับหาตัวเนี้ย ดูตามวงเล็บนะครับดูตามดูตามวงเล็บพวกนี้นะครับดูตามวงเล็บพวกนี้ว่าจะแทน x เป็นอะไรแล้วตัวแปรมันหายผมแทน x เป็นหนึ่งปุ๊บมันทำให้ก้อนนี้หายหมดเลย ถ้าผมแทนเป็น x ตัวนี้เป็นศูนย์ b มันก็หายไปอย่างเงี้ยโอเคนะครับก็ดูหลักดูอย่างนี้ อ่ะถัดไปครับแทน x เป็นศูนย์นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสิบสามโอเคครับเท่ากับแทน x เป็นศูนย์นะครับมันก็จะเป็นเอ่อ สี่ เอ บวกด้วยนะครับ สี่ เอ บวกด้วย บวกด้วยอะไรตัวนี้บวกด้วย bx bx b ก็จะหายไปมันก็จะเป็น c คูณกับ ลบหนึ่ง โอเคครับ c คูณลบหนึ่งเนาะมันก็จะออกเป็นอย่างนี้ แต่ว่า a ของผมมันคือสามตัวนี้มันก็คือสี่คูณ สี่คูณสามก็ได้สิบสองมันจะได้สิบสามเท่ากับสิบสองลบสี่ โอเคครับมันก็จะได้สิบสามเท่ากับสิบสองลบสี่แปลว่าจะได้ c อ่ะครับ c ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับจับย้ายข้างไปมาปั๊บ c ก็คือลบหนึ่งโอเคนะครับได้ c เป็นลบหนึ่ง ต้องคำนวณดีๆครับแต่ว่าถ้าเราคำนวณไม่ดีเดี๋ยวตอนสุดท้ายมันจะฟ้องเราเองว่ามันผิดไหมนะครับเพราะเราเดี๋ยวจะจะตรวจสอบมันอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ c เท่ากับลบหนึ่งอ่าถัดไปนะครับเดี๋ยวกระบวนการถัดไปครับ จะแทน x เป็นอะไรดีนะครับจะสังเกตดูครับพอเราแทน x เป็น เป็นตัวอื่นๆนะมันก็จะไม่หายแล้วคราวนี้มันจะไม่หายแล้วแต่คราวนี้นะครับผมก็มองไปที่ว่าเอ๊ะถ้าผมแทน x เป็น เป็นตัวที่คำนวณง่ายๆหน่อยนะครับผมก็จะเอาคำนวณง่ายๆเนาะ x เป็น x เป็นอะไร x เป็นสอง x เป็นสองนะครับดูที่คำนวณง่ายเอาคำนวณยากเยอะๆนะครับผมเอา x เป็นลบหนึ่ง แทน x เป็นลบหนึ่ง คือแทนเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้โดยการเราจะใช้ a เป็นสามกับ c เป็นลบหนึ่งเข้ามาช่วยด้วย x เป็นลบหนึ่งนะครับก้อนแรกปุ๊บคำนวณออกมาปุ๊บลบหนึ่งก็ได้ห้า เอ่อบวกด้วยสาม x เป็นลบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสิบสาม เท่ากับ x เป็นลบหนึ่งนะครับ a เป็นสามเอา a เป็นสาม x เป็นลบหนึ่งแทนลงไปปุ๊บตรงนี้เป็นห้า ครับ a เป็นสามครับ c เป็นลบหนึ่งอันนี้ก็บวกด้วย b b นะครับ b x เป็นลบหนึ่ง x เป็นลบหนึ่งอันนี้จะเป็นลบ b c ก็เป็นอะไรครับ c ก็เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งตัวนี้นะครับออกเป็นอย่างนี้ ถัดไป x เป็นลบหนึ่งตัวนี้จะออกมาเป็นลบสอง ครับมันก็จะได้เท่าไหร่ตรงนี้เป็นสิบ สิบสามบวก ยี่สิบเอ็ดนะครับฝั่งนี้ยี่สิบเอ็ด ฝั่งนี้ก็สิบห้า ไอ้นี่ก็เป็นเท่าไหร่ครับคูณเข้ามาก็เป็นบวกด้วย สอง บี แล้วก็บวกด้วย บวกด้วยสอง มันก็คือยี่สิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่ สิบเจ็ด บวก สอง บี โอเคครับมันจะได้ตัวนี้นะครับยี่สิบเอ็ดเท่ากับ สิบเจ็ด บวก สอง บี โอเคนะครับตัวนี้ก็เลยจะทำให้เราได้ว่า b คืออะไร โอเคครับจับ b ย้ายไปมาครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมันจะเป็น สี่เนาะ สี่ สอง บี ตัวนี้นะครับ สี่ สอง บี แล้วก็ อ่าตัวนี้ก็ b เลยเท่ากับสองโอเคนะครับได้ b เท่ากับสองนี่ครับเราได้มาครบทุกตัวเรียบร้อยโดยวิธีการตัดตัวแปร ครับกำจัดตัวแปรทิ้งนะครับ สังเกตครับมันค่อนข้างจะจะดีและไวนะครับ ไวกว่าการเทียบสัมประสิทธิ์ในสำหรับในบางข้อนะครับบางข้อการเทียบสัมประสิทธิ์ก็ดีกว่านะครับ แต่ว่านี้ผมก็ใช้ตัดตัวแปรแล้วกันนะครับคราวนี้นะครับผมได้ตัวนี้มาผมขอตรวจสอบก่อนว่ามันจริงไหมโอเคครับ การตรวจสอบผมก็แค่ทำกลับนะครับ ตรวจสอบว่าจริงไหมครับผมก็แทน a เท่ากับสามเนี่ย สามส่วนด้วย x ลบหนึ่ง แล้วก็บวกด้วย b b คือ สอง เอ็กซ์ บวกด้วย c c คือลบหนึ่งนะครับส่วนด้วย ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วยตัวนี้ส่วนด้วย x กำลังสอง บวกสี่ดูนะครับมันจะเท่ากับมันจะเท่ากับตัว ตัวนี้หรือเปล่าถ้าเท่าปุ๊บก็จบเลยก็แปลว่าเราทำมาถูกละ นี่ก็สามคูณขึ้นไปนะก็เป็น x กำลังสองบวกสี่ นี่ก็บวกด้วยเอ่อ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับคูณกับ x ลบหนึ่ง นะครับตัวส่วนนะครับตัวส่วนก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็น x ลบหนึ่งคูณกับ x กำลังสองบวกสี่ ข้างบนครับลองทำดูเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง บวกด้วยสิบสอง อันนี้ก็คูณเข้ามาก็บวกด้วยเท่าไหร่ครับเอ่อ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง โอเคเนาะ คูณ สอง เอ็กซ์ เข้าไปก็ลบ สอง เอ็กซ์ อ่าตอนนี้ก็ลบ x ถัดไปก็เอ่ออะไรวะ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับ อ่าลองมาดูนะครับว่าลุ้นดูครับว่าจะถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกแปลว่าเราคิดอะไรผิดบางอย่างแล้วนะครับถ้าถูกก็โอเคเลยนะครับ x กำลังสองบวกสี่ จับรวมปั๊บนะครับก็จะได้ว่า ห้า เอ็กซ์ กำลังสองรวมพจน์นะครับ เอ่อลบ สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วย สิบสาม โอเคครับสบายใจได้ครับสบายใจได้ถูกแล้วนะครับ <coughs> ก็ใช้การตรวจสอบเอานะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ขอเขียนเลยว่าไอ้ตัวโจทย์ตั้งต้นข้างบนอ่ะ ให้กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวก สิบสามอ่ะ ส่วนด้วยตัวเนี้ยนะครับส่วนด้วย x ลบหนึ่ง แล้วก็คูณกับ x กำลังสองบวกด้วยสี่ตัวนี้นะครับก็จะเท่ากับเท่ากับอะไรเท่ากับสามส่วนด้วย x ลบหนึ่ง บวกด้วย สอง x ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่นั่นเอง โอเคนะครับก็ลักษณะแบบนี้ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะพร้อมที่จะไปถูกอินทิเกรตอย่างง่ายๆแล้ว โอเคครับเดิมทีตัวนี้นะครับอินทิเกรตไม่ออกเดี๋ยวต่อไปเราจะมาอินทิเกรตตัวนี้กันนะครับใน step ถัดไป โอเคนะครับ <coughs> ลองดูสังเกตดูนะครับว่าทำอะไรบ้างคือเทคนิคตัวนี้ค่อนข้างดีครับเทคนิคการตัดตัวแปรเนี่ย แล้วก็พอตัดได้ปุ๊บมันจะได้มาทีละตัวทีละตัวก็เอาค่อยเอาไปใส่ใส่มันก็จะได้กลับคืนกลับมา โอเคนะครับ